สวัสดีเด้อเจ้าเออ Tutaphafan ค่ะพบกันอีกแล้วค่ะ
Even een schetsje moment.
Wat zoek je?
Laat ik maar even goed uittellen dat ik goed uitkom. Twee honderd en dit is zestig.
Oh, moet nog een uh, op de tekening. Uh.
Hè?
Moet nog op, op tekening dan.
Nee, maar ik moet wel weten of ik het eruit haal. tweeëntwintig. Dit is tweeëntwintig. Ja. Ja, dat komt goed.
Niet helpen?
Nee, nee, nee.
Oké, succes, schat. Ja.
Nee, maar ik moet precies weten.
Ja. พอดีแฟนมันอันเข้ามาก็เลย อันคุยนำพันน้อยนึงว่าเฮอซอยอยู่ว่าบ่เพิ่นบอก อันก็เอ้ย Tutaphafan ค่ะ อันไปนั่งเมื่อกี้อยู่นำอันสวนหลังบ้านว่าไหนเอ็ดซุปไก่ เอ้ยก็อันนี้ก็ไก่หนึ่งตัวค่ะ เบิ่งอุปกรณ์เอ้ยเด้อค่ะนี่ง่ายๆสบายค่ะ สบายสไตล์เอ้ยเด้อนี่ค่ะ สไตล์เอ้ย Tutaphafan ค่ะ ไก่หนึ่งตัวจ้าก็กิโลกว่าๆเนาะ อันนี้อุปกรณ์ก็มีแต่อันหัวหอมสองหัว ใบกะวานหกเบอร์ค่ะเอ้ยเซอร์นี่นี่ แล้วก็เกลือสองช้อนครึ่งค่ะสองช้อนโต๊ะครึ่งเกลือฮิมาลายา น้ำส้มสายชูกระถ้วยหนึ่งนี่ค่ะ อันนี้ก็พริกไทยที่เอ้ยบอกว่าพริกไทยเม็ดเอ้ยมาตำมาเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คกมาแต่บ้านเฮาพุ่นเนี่ยค่ะตำเมื่อมันอันนี่ค่ะ นี่ แค่นี้ค่ะ แล้วก็น้ำน้ำก็ประมาณสองลิตรครึ่งเบิ่งน้ำหม้อมันท่วมโตไก่สินี่นะก็อันนี้เอ้ยก็อันนี้ก็อุปกรณ์ที่ว่าเอ้ยใช้น้ำมันที่เอ้ยใช้เซอร์น้ำมันซุปไก่ค่ะน้ำมันก็บ่มีเตอวันนี้ก็มาบ่ค่ะมาวันนี้เอ้ยก็นำมาต้มก่อน ต้มนี่เอ้ยใช้เวลาอันสามชั่วโมงเอ้ยเอ้ยสิถ้ามันเดือดแล้วเอ้ยสิผ่อนลงเอ็ดไฟอ่อนๆนะคะ จนพันนั้นเคี่ยวได้ที่ว่าหันไปไหมเอาสินี่ไปเอ้ยล้างแล้วนะคะเด้อไก่นี่เอ้ยล้างเรียบร้อยแล้วเอ้ยล้างแล้วก็มาเสิร์ฟหม้อเอ้ยล้างแล้วก็เสิร์ฟหม้อก็นี่บ่ค่ะก็จิ้มลงไปโลดก็เดี๋ยวนี้มันทันสมัยแล้วจ้ะเนาะเอาบัดนี้ได้การนี่ค่ะ ฟังเสียงอันอันนี้ เอาอันดับก็เกลือค่ะ เกลือใส่ลงไปเลยเกลือค่ะ ฮิมาลายาเกลือนะเกลือเกลือแบบเลยก็ได้ค่ะ แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องนะใช้แต่ว่าเอยใช้เกลือฮิมาลายาอยู่เหียนเอยนี่ เอาอันนี้สองสองช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ อันนี้ใส่โรยไปเลยจ้ะนี่เรียบร้อยนี่ค่ะ น้ำส้มสายชูจ้าก็นี่ค่ะ ร้อนเร็วเด้อค่ะนี่ อันนี้ก็นี้ค่ะพริกไทยค่ะตำเรียบร้อยแล้วจะเด้อนี่เด้อเอาโรยลงไปเลย โคกไม้บานเห่าเนี่ยจ้ะนี่อ่ะ วันนี้ก็ หัวหอมจ้าหัวหอมก็ใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ เอ็ดใหญ่ๆสองหัวก็เอาพันลงไปแบบนี้เลย วันนี้ก็ใบกระวานหกใบเด้ออันนี้ซื้อเยอะๆเด้อ เรียบร้อยวันนี้ก็ตามด้วย น้ำเปล่าจ้ะ เอ็ดง่ายๆจ้ะน้ำเปล่าอ้าวหนึ่งลิตรแล้ว น้ำก๊อกนี่เด้อค่ะเพราะว่าอยู่นี่เอ้ยกินน้ำก๊อก น้ำก๊อกอยู่นี่มันอันพ่นสะอาดค่ะมันเป็นธรรมชาติ บ้านเฮามันก็กินบ่ได้แล้วเนาะค่ะเนาะอยู่บ้านเฮาก็ อันนี้ลิตรที่สองอยู่นี่พันกินน้ำก๊อกบ่ได้เราคนมันก็ซื้อแต่ว่าน้ำน้ำในก๊อกประปาเพิ่นสะอาดขนาดเลยอยู่นี่ ซ้ำกันกับน้ำอยู่น้ำขวด บางครั้งดีกว่าน้ำน้ำขวดซ้ำ อันนี้สองลิตรนะค่ะเด้อนี่เพราะว่าหม้อ หม้อเอยซ้ำนี้พอดีท่วมตัวไก่นะ ตะเขียบมัน เน้นพะลงนี่ค่ะ พอดีท่วมตัวไก่ค่ะ ลางคนมันก็เสิร์ฟมะเขือเทศลงไปเคี่ยวนำกันแค่แต่เอยบ่ได้เสิร์ฟเพราะว่าเอย ของสูตรของเอยมันสิเป็นแบบถ้าซุปมะเขือเทศอันมะเขือเทศไก่เอยสิเอ็ดอีกแบบนึง อันก็สูตรเพื่อสูตรมันเนาะค่ะเนาะสูตรแม่บ้านเนาะ ท่วมตัวไก่พอดีวันนี้ก็ หาฝาปิดก่อนที่ฝาปิดก่อนเลยเอาฝาปิดตรงนี้ ฝาหม้อค่ะฝาหม้ออ่ะ มาเบิ่งน้ำเอยดู ง่ายๆเลยจ้ะบ่ได้มีแต่เลย ถ้าไปเสิร์ฟเครื่องเทศหลายแห้งงั้นบ่เป็นตะกินเลยว่าหั่น ใส่ธรรมชาติแล้วมันสิมันสิหอมกลมกล่อมไปหมดค่ะนี่ค่ะ ไก่ก็พอดีท่วมมันน้ำก็พอดีท่วมมัน ท่วมตัวไก่พอดีนี่ค่ะ เจ้าน้อยพันเดือดวันนี้เอ้ยกันนะปิดฝาหม้อเลยแบบนี้ เจ้าน้อยพันเดือดค่ะเพราะเอ้ยเสิร์ฟบูสบูสนี่คือการนั้น คือว่าทำอาหารเธอมันอันเธอมันเธอมันต้มมันเดือดเดือดสินะคะเจ้าน้อยเอ้ยก็ผ่อนของพันลงจากประมาณข้าพันข้าพันเดือดอัน พันต้มเดือดแล้วเอ้ยก็ผ่อนลงก็จักอันประมาณสองถึงสามขีดนี่ แล้วก็แล้วค่ะเท่านี้เด้อค่ะอันนี้ก็สไตล์เอ้ย Tutaphafan เด้ ซุปไก่เอ้ยได้นี่ค่ะนี่วันนี้ก็หลังจากนั้นก็ประมาณสัก สามชั่วโมงค่ะอันนี้ก็จักโมงแล้วค่ะอันนี้ก็ เอ่อสี่โมงแลงครึ่งสี่โมงครึ่งตอนแลงกะ หลังจากนั้นก็สี่โมง อันสี่โมงครึ่งห้าโมงครึ่งเนาะ หกโมงครึ่งทุ่มกว่าก็พอดี เรียบร้อยค่ะเพิ่นก็ทำงานของเพิ่นไปเราก็บ่ต้องไปยุ่งนำเพิ่นอันนี้ก็ได้ แล้วก็เอาเอ้ยก็หลังจากนั้นเอ้ยก็เอาไก่ กองเสื้อกระสอนแล้วก็ใส่หม้อแล้วก็ต้ม คำว่าน้ำซุปมันน้อยเอ้ยก็ เพิ่มเพิ่นไปเพิ่มน้ำเปล่าไปสิค่ะ คำว่าน้ำน้ำซุปเยอะอันนั้นแล้วก็แล้วไป บัดนี้เอ้ยก็นำไปหั่นผักพวกหอมพวกเตอของอัน หัวแครอทที่เอ้ยซื้อมาเอ้ยก็เอ็ดเป็นชิ้นน้อยๆเลยก็จังอัน บัดเอาไก่ออกมาอันฉีกเนาะค่ะเนาะฉีกแล้วก็อันเอาเสื้อถ้วยเพิ่นไว้แล้วก็ มันน้ำมันเดือดก็ต้มน้ำซุปเดือดก็ต้มผักน้อยนึงเอาผักลงไปเดือดปุ๊บๆแล้วก็เอาเนื้อไก่ลงแล้วก็ ก็ซิมรสค่ะเราก็ซิมรสเอาว่าเราน่ะชอบรสเลยอันเค็มจางอันจืดเปรี้ยวหวานอันแต่ก็แล้วแต่ค่ะส่วนมากมันสิได้รสพอดีเพราะว่าอัน เครื่องเครื่องอันอันผักที่เอยผสมลงไปสิมันสิได้รสกลมกล่อมพอดีออกหวานๆเค็มๆกลางๆสิค่ะแซ่บ ก็มันสิพริกไทยเยอะเพราะว่าเราเคี่ยวพริกไทยลงไปสิเนี่ย ก็อันนี้ก็สูตรง่ายๆแม่บ้านค่ะสไตล์เอ้ย Tutaphafan พอดีเอ้ยเล่าฟังอยู่นำสวนหลังบ้านเอ้ยก็เลยมาทำมาเบิ่ง อันนี้ก็บ่ได้เอ็ดแต่พันละค่ะก็ปล่อยพันจนพันเดือดแล้วก็จนพอเอ้ยก็น่ะผ่อนลงก็สามคือไอ้เว้าอันผ่อนจากบูสก็ไปอันประมาณ สามสี่ ขีด แล้วก็ต้มมาสามชั่วโมงแล้วก็ลอกไก่ออกแล้วก็แล้วก็บ่มีเตอค่ะบัดนี้คำว่าอยากเก็บน้ำซ่องฟีดก็ ใส่ทัพเปอร์แวร์ไว้ค่ะเพราะว่าอันพอผักเขาบ่ได้ต้มสุกไปเลยสิเนี่ยค่ะก็ให้มันเย็นจังซื่อเด้อค่ะอันน้ำซ่องฟีดถ้ามันบ่เย็นเอาร้อนๆไปซื้อบ่ได้ มันสิเป็นอันบ่คักเราต้องให้มันเย็นแล้วจังเอาลงช่องฟิต แล้วก็กินได้นานค่ะได้หลายเทื่อเป็นห้าหกเทื่อพุ่นค่ะเพราะว่าหม้อนี่ก็ สำหรับเอยกับอัน Tupperware ซ้ำนี้มันก็ได้ประมาณสัก สี่ห้าอันพุ่นเด้อค่ะนี่อันนี้ อันนี้ก็เอาสไตล์เอ้ย Tutaphafan ค่ะกับไก่อันซุปไก่เด้อสวัสดีเด้อจ้า